มาตั้งแต่จังหวัด สุพรรณบุรีนะครับที่อำเภอ บางปะมานะครับไปที่ชัยนาทอำเภอสรรคบุรี รวมทั้งที่นี่เป็นพื้นที่ของสิงห์บุรีอำเภอพรหมบุรี การมาสำรวจครั้งนี้เนี่ยก็เพื่อจะมาดูว่าเกษตรกรมีความเข้าใจเรื่องการใช้น้ำอย่างไรบ้างเพราะเป็นที่ทราบดีว่าในห่วงปีนี้นะครับฤดูแล้งปีนี้เนี่ยน้ำที่อยู่ในลุ่มเจ้าพระยาเนี่ยมีการใช้เพื่อประโยชน์ทางด้านเกษตรกรรมเพื่ออุตสาหกรรมเพื่อ ครัวเรือนและก็รวมถึงเรื่องของภาคการอุปโภคบริโภคด้วยดังนั้นเนี่ยการทำนาปรังในรอบที่สองเนี่ยทางกระทรวงเกษตรโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยมีแนวนโยบายที่จะ รณรงค์นะครับและขอความร่วมมือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวให้ชะลอหรือว่างดการปลูกข้าวนาปรังรอบสองจากการที่ได้มาพบปะพูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรในสามพื้นที่ดังกล่าวก็พบว่า เกษตรกรมีความเข้าใจในเรื่องนี้เป็นอย่างดีครับโดยเฉพาะเรื่องของการรับฟังข้อมูลข่าวสารจากทางกรมชลประทานทางกรมเสริมเกษตรที่ส่งสื่อสารข้อมูลไปยังทางเกษตรอำเภอเกษตรตำบลนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำท้องที่ท้องถิ่นและก็ชุมชนเนี่ยให้เกษตรกรทั้งสามพื้นที่นี้ได้เราสำรวจมาแล้วเนี่ยเกษตรกรมีความเข้าใจว่า ในห่วง สองสาม เดือนนี้นะครับการส่งน้ำหรือว่าการให้น้ำเนี่ยจะค่อนข้างน้อยลงแล้วก็ถ้าเกษตรกรฝืนหรือว่า เสี่ยงที่จะทำการเกษตรโดยเฉพาะการปลูกข้าวเนี่ยก็มีความเสี่ยงที่จะทำให้ผลผลิตเสียหายไม่ไม่ได้รับผลผลิตตามที่ควรจะเป็นไม่คุ้มกับการลงทุนดังนั้นเนี่ยเกษตรกรจึงเข้าใจว่าการ เพาะปลูกนาปรังรอบสองเนี่ยจึงควรที่จะงดเว้นออกไปก่อนนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีที่เราเข้าใจตรงกันระหว่างภาครัฐภาคเกษตรกรนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นผลดีกับภาพรวมของประเทศเราคิดว่าความเสี่ยงเรื่องของน้ำสำหรับการปลูกข้าวนาปีในช่วงเดือนพฤษภาคมจะมีความเอ่อเรียกว่าความเสี่ยงที่จะลดน้อยลงแล้วเชื่อว่าเกษตรกรสามารถสร้างผลผลิตที่ดีขึ้นได้ในขณะเดียวกันเนี่ยช่วงที่เกษตรกรพักนานะครับไม่มีการปลูกพืชเนี่ยก็คิดว่าเกษตรกรควรจะบำรุงรักษาดินนะครับหรือฟื้นฟูบำรุงดินโดยใช้พืชตระกูลถั่วนะครับเป็นต้นรวมทั้งสามารถที่จะขอรับ พวกปัจจัยการผลิตเช่นพันธุ์ผักกับสำนักงานเกษตรอำเภอเพื่อที่จะไปปลูกผักเพื่อลดรายจ่ายนั่นก็แปลว่าในช่วงประมาณสัก สี่สิบวันหรือหกสิบวันเนี่ยท่านสามารถจะลดรายจ่ายจากการปลูกผักได้ก็จะทำให้ครัวเรือนพอจะ ก้าวข้ามผ่านห่วงเวลาที่พักพักนาได้นะครับดังนั้นเนี่ยกรมส่งเสริมการเกษตรก็ต้องขอขอบคุณทางเกษตรกรทุกท่านนะครับที่มีความเข้าใจในข้อมูลข่าวสารมีความตระหนักในการที่จะประหยัดน้ำร่วมกับประชาชนทั่วๆไปของประเทศไทยนะครับก็ต้องขอบคุณพี่น้องเกษตรกรรวมทั้งผู้นำท้องถิ่นท้องที่ที่ สื่อสาร ข้อมูลต่างๆให้เกษตรกรได้เข้าใจอย่างครบถ้วนนะครับก็ต้องขอบคุณครับ